สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย GooDnews คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับด้วยการกดติดตาม จังหวัดหนองคายเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกในวันที่ 21 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาณ ลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขงแลนด์มาร์คพญานาคคู่หน้าวัดลำดวนในเขตเทศบาลเมืองหนองคายนายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพลตำรวจตรีพุฒิพงศ์ มุสิกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนายแพทย์ชัชวาล ฤทธิตินายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายนางสาววิภาดา รัตนโรจนาประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายร่วมแถลงข่าวงานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี 2564 นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายกล่าวว่าในช่วงวันออกพรรษาของทุกปีจังหวัดหนองคายจะมีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นทำให้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในจังหวัดหนองคายเพื่อชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเป็นจำนวนมากแม้ว่าปีนี้จังหวัดหนองคายจะไม่มีการจัดงานอะไรก็ตามนะครับซึ่งจากการตรวจเช็คพบว่าปีนี้โรงแรมส่วนใหญ่ในจังหวัดถูกจองจนเกือบจะเต็มแล้วดังนั้นจังหวัดหนองคายเองก็ต้องมีการจัดระเบียบ New Normal เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยแต่ละอำเภอก็จะมีการดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขซึ่งการจัดกิจกรรมต่างๆก็เหลือเพียงการจัดงานตามประเพณีของแต่ละอำเภอและก็จะมีการลดขนาดการจัดงานลงนะครับ สำหรับวันออกพรรษาปีนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม 2564 ซึ่งจังหวัดหนองคายยังคงดำเนินการจัดกิจกรรมที่เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่สืบไปคู่กับจังหวัดหนองคายรวมถึงให้ประชาชนคนรุ่นใหม่และชาวต่างชาติได้รับรู้ถึงวัฒนธรรมและประเพณีที่มีการสืบสานกันมาอย่างยาวนานโดยพิกัดการรับชมบั้งไฟพญานาคกระจายอยู่ตามจุดสำคัญต่างๆหลายจุดในเขตอำเภอโพนพิสัยและอำเภอรัตนวาปีซึ่งทั้งสองอำเภอต้องรักษามาตรการการควบคุมโรคโควิด -19 ทั้งการควบคุมจำนวนผู้เข้าชมในแต่ละจุดไม่ให้เกิดความแออัดต้องเคร่งครัดเข้มงวดในการคัดกรองและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในวันดังกล่าว
สวยมาก ทันอยู่ยาย ทันอยู่ยายทันทัน มาปุ๊บได้โชค
โอ้สามลูกพร้อมกันเลย
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย GooDnews ทาง YouTube Channel แล้วก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ วันนี้ผมมงคลกรรณิการ์พร้อมด้วยทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ